แผ่นรองเมาส์ที่ผมใช้งานมาเยอะที่สุดในชีวิตนะครับก็คือ Artisan Hayate Otsu Soft ตัวนี้นะครับซึ่งคุณดูก็รู้แล้วว่าผมใช้งานจริงนะครับใช้งานหนักมากๆด้วยช่วงกลางจนถึงบนของมันเนี่ยมันแบบเย็นไปหมดแล้วนะแต่ว่าถ้าผมบอกทุกคนว่ามันมีแผ่นไฮบริดนะครับที่มีความใกล้เคียงกับ Hayate Otsu ในราคาที่ถูกกว่าแต่ว่ามี performance ต่างๆเนี่ยที่แทบจะเทียบเท่าหรือว่าจะพูดได้ว่าดีกว่า Hayate Otsu อยู่ละ แผ่น 2 ตัวนะครับที่ผมจะมารีวิวให้ทุกคนฟังในวันนี้นะครับก็คือ InfinityMice Vagabond นะครับกับ Freefall SV Base Control Plus นะครับมาดูกันว่าผมจะใช้งานเจ้าแผ่น2ตัวนี้เนี่ยแทน Hayate Otsu Soft ที่รักของผมได้หรือเปล่านะครับไปดูกัน สวัสดีทุกคนนะครับเจอกับผมภูเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่2แล้วนะสำหรับMousepad Week นะครับที่ผมจะลง3คลิปต่อกันเลยนะสำหรับการรีวิวแผ่นรองเมาส์นะครับวันนี้ก็เป็นคิวของ InfinityMice Vagabond นะกับ Freefall SV Base Control Plus นะครับชื่อยาวเหลือเกิน <laughs> อ่านยากนั่นแหละก็ขอบคุณทางร้าน Mouse Innovation ด้วยนะครับที่ส่งแผ่น2ตัวนี้เนี่ยมาให้ผมได้ใช้งานนะครับใครสนใจก็ผมแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ทางด้านล่างแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเริ่มที่เจ้าตัว Vagabond กันเลยแล้วกันนะครับ เจ้าตัว Vagabond ตัวนี้นะครับมันเหมือนจะเป็นรุ่นLimited Edition นะจากทางซีรีส์ Infinite Pad จากทาง InfinityMice เขานะครับ ซึ่งเจ้าตัว Infinite Pad เนี่ยมันจะมี 3 รุ่นหลักๆนะก็คือControl Hybrid แล้วก็ Speed นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า Mouse Innovation เนี่ยเขาจะเอา 3 รุ่นหลักมาขายหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเจ้าตัว Vagabond เนี่ยมันเหมือนจะเป็นรุ่น Limited ที่เป็นแผ่น Hybrid นะครับขนาดของ Vagabond เนี่ยจะอยู่ที่ 490 คูณ 490 แล้วก็มีความหนาอยู่ที่ 3.5 มิลลิเมตรนะครับ มันจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง แต่ว่าใครที่ไม่ชอบแผ่นจัตุรัสนะครับ ก็ไปหาซื้อแบบ 490 คูณ 420 ก็ได้นะครับ เป็นขนาดเดียวกันเลยนะกับทางไซส์ XL ของทาง Artisan นะครับ ไปซื้อตามที่ชอบนะครับ สิ่งที่มันสะดุดตาอย่างแรกเลยนะ ที่ผมแบบสนใจมากๆนะครับ ก็คือเรื่องของลายของมันนะครับ มันเป็นแนวแบบ waifu anime girl อะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งผมก็ชอบอนิเมะอยู่แล้ว ก็เลยแบบยิ่งชอบเข้าไปใหญ่นะครับ คือตัวผมเนี่ยอยากได้ซะจนแบบทักไปถามร้าน Mouse Innovation เลยนะครับว่าจะเอาเจ้าตัว Vagabond เนี่ยมาขายในไทยไหม ก่อนที่เขาจะประกาศด้วยซ้ำนะครับว่าจะขายในไทยด้วยนะครับ ก็เลยแบบพอรู้ว่าจะขายในไทยก็เลยดีใจมากๆนะครับที่เขานำเข้ามาเนาะพื้นผิวของเจ้าตัว Vagabond เนี่ยมันจะเป็นแผ่นไฮบริดนะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่แผ่นไฮบริดแบบ speed นะ แต่ว่าจะเป็นไฮบริดแบบ control นะครับมันจะมีความเร็วที่ไม่ได้เร็วจนเกินไปนะ แต่ว่ามันก็จะไม่ช้าแน่นอนนะครับ ความสากของตัวแผ่นเนี่ยมันจะเป็นแผ่นที่สากอยู่พอสมควรนะ เพราะงั้นใครที่แบบไม่ชอบแผ่นสากรู้สึกว่ามันระคายแขนอะไรอย่างนี้เนี่ย ก็อาจจะยังไม่ชอบอยู่วันหนึ่งค่ำนั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้สากแบบกระทั่งแบบ Artisan Hien แบบสากจัดๆนะครับ มันจะใกล้เคียงกับ Hayate Otsu มากกว่าเนาะ แต่ก็จะยังให้ความรู้สึกที่ smooth กว่า Hayate Otsu อยู่นะ ในเรื่องของพื้นผิวนะครับ ส่วนเรื่องของ speed โดยรวมๆของมันนะครับ มันก็จะอยู่ tier เดียวกันเลยนะ กับ Hayate Otsu Soft นะครับ Venus Pro แล้วก็พวก Aqua Control Plus อะไรอย่างนี้เนี่ย จะอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยนะครับ เร็วนิดนึงเนาะ แต่มันก็จะไม่ได้เร็วเท่ากับ Lamzu Energon Artisan Raiden Artisan Hien อะไรอย่างนี้เนี่ย มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะ ถ้าเกิดว่าเต็ม 10 ผมก็คงให้คะแนนประมาณ 5.5 ถึง 6.5 อะไรจำพวกนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของ Dynamic Friction นะครับ หรือว่าแรงเสียดเวลาเราเคลื่อนไหวตัวเมาส์เนี่ย ก็ถือว่าน้อยมากๆนะ มันยังมีอยู่นะครับ ให้รู้สึกได้ถึงแรงต้านเวลาเราเคลื่อนไหวเมาส์เร็วๆนะครับ บวกกับแรงหยุดของมันหรือว่า stopping power เนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากแล้วกัน ถ้าเกิดว่าเทียบกับแผ่นที่มันแบบมี speed ใกล้เคียงกันนะครับ กับHayate Otsu Soft เนาะหรือว่า Venus Pro เนี่ยสองแผ่นนั้นนะครับยังทำงานได้ดีกว่าเนาะในแง่ของ stopping power นะครับ แต่ว่าคุณจะไม่รู้สึกเลยว่าคุณไม่สามารถหยุดเมาส์บนแผ่นตัวนี้ได้นะครับ คุณหยุดได้แน่ๆนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรียงระดับความเร็วเนี่ย Hayate Otsu Soft นะครับจะอยู่อันดับ1นะครับรองลงมาเนี่ยจะเป็น InfinityMice Vagabond เนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็น Venus Pro ที่จะช้าที่สุดนะครับ ถ้าเกิดให้พูดตามตรงเนี่ย Hayate Otsu Soft นะครับกับ Vagabond เนี่ยความเร็วอะไรต่างๆ การใช้งานเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ คือคุณใช้งานไปแบบถ้าเกิดคุณปิดตาใช้งานเนี่ย คุณจะไม่รู้เลยว่าแผ่นตัวไหนเป็นตัวไหนนะ ถ้าแบบนับกันแค่ความเร็วนะครับ แล้วก็แรงหยุดเนี่ยถึงแม้ว่า Hayate Otsu นะครับจะมีความเร็วในการเคลื่อนไหวที่เร็วกว่านะ แต่ว่าแรงหยุดเนี่ยกลับมีมากกว่าซะงั้น <laughs> ซึ่งมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเนาะ เพราะว่าปกติแผ่นที่มันเร็วกว่าเนี่ยแรงหยุดมันก็ควรจะน้อยกว่าถูกไหม แต่ Hayate Otsu เนี่ยถึงแม้ว่าจะเร็วกว่าแต่มีแรงหยุดที่มากกว่า Vagabond นะครับส่วน Venus Pro เนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นเวอร์ชั่นที่ช้ากว่าของเจ้าแผ่น 2 ตัวนี้นะครับ แรงหยุดเยอะกว่าแล้วก็มี speed ที่ช้ากว่านะครับ เพราะเนื่องด้วยแผ่นเนี่ยมันเป็นแบบ X Soft ด้วยนะสำหรับใครที่แบบรอ Venus Soft อยู่เนี่ยอาจจะต้องรอล็อตต่อไปของทาง Mouse Innovation นะครับ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็คงนำเข้ามาในสักวันแหละ <laughs> ฐานของเจ้าตัว Vagabond เนี่ยเขาใช้เป็น Custom IPU Base นะครับ ซึ่งปกติในตลาดณตอนนี้ที่นิยมใช้กันนะครับ จะเป็น Japanese Poron ถูกไหมใช้กันแบบทั่วบ้านทั่วเมืองทุกแบรนด์แทบจะใช้กันหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้จะเป็น Custom IPU Base นะครับ แต่ว่าในการยึดเกาะโต๊ะอะไรพวกนี้ถือว่าทำได้ดีเหมือนกัน เหนียวแน่นหนึบแน่นอน ไม่มีปัญหาแน่นอนสำหรับแบบคนที่สะบัดเมาส์แรงๆ แล้วแผ่นมันเลื่อนเงี้ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับโดยรวมนะครับ Vagabond เนี่ยก็เป็นแผ่นไฮบริดที่ทำออกมาได้ balance มากเลยนะ ในแง่ของความเร็วแล้วก็แรงหยุดนะครับแน่นอนว่ามันจะเร็วกว่าแน่นอนนะ ถ้าเทียบกับ Balance Control แบบ GSR SC Rouge Tenchi Pro อะไรอย่างนี้เนี่ยมันเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต่อให้คุณนำไปใช้กับเกมที่มัน ช้าๆนะ อย่าง Valorant หรือว่า CS เนี่ย คุณจะไม่รู้สึกเลยว่ามันคุมไม่อยู่ มันคุมเป้าให้นิ่งไม่ได้ คุณไม่รู้สึกแน่นอนนะครับ หรือว่าคุณไปใช้ในเกมเร็วๆ อย่าง Overwatch 2 เนี่ย คุณก็จะรู้สึกได้แน่นอนว่าแผ่นมันมีความเร็วที่มากพอสมควรในการ track ขึ้นลงซ้ายขวาเนี่ย มันทำได้อิสระนะครับ ส่วน feet ขนาดเล็กกับขนาดใหญ่เนี่ยอาจจะให้ feeling ที่มันต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากเนาะ ถ้าเกิดว่าเทียบกันกับ Sonicake M2K ที่ใช้ Custom Core Pad เจ้าตัวนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันมีแรงต้านนะครับ หรือว่าแรงความแบบขรุขระของตัวแผ่นเนี่ยที่มากกว่านะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับ Tiger Ice V2 นะครับที่ผมใช้ Logitech Superlight ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่ามัน smooth กว่าเยอะเลย แต่ว่า feeling โดยรวมความเร็วเนี่ยไม่ได้ต่างกันนะครับแค่ feeling ในการเคลื่อนไหวมันบน Tiger Ice V2 เนี่ยจะดีกว่า ส่วนเรื่องของการเย็บขอบนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีระดับหนึ่งนะ คือถ้าเกิดว่ามองไปเนี่ยคุณจะรู้เลยว่ามันจะไม่ได้อยู่ต่ำกว่า surface นะครับ คือมันไม่ได้แบบ Artisan ที่มันลงไปต่ำกว่า surface อะเออ get ปะแต่ว่าเวลาเลื่อนเมาส์ไปชนหรือว่าเลื่อนผ่านอะก็จะไม่รู้สึกถึงขั้นบันไดเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นผมถือว่าให้ผ่านนะสำหรับการเย็บขอบนะ แต่ว่ามันมีปัญหาหนึ่งนะครับที่ผมเจอกับตัวเองมานะ ก็คือเวลาผมวางแขนลงไปนะครับบนแผ่น Vagabond เนาะตัวการเย็บขอบด้านล่างของตัวแผ่นเนี่ยมันจะทำให้แขนผมช่วงเนี้ยมันคันๆ itchy itchy บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ มันเหมือนกับว่าตัวขอบเนี่ยมันแหลมนิดนึงนะเออมันเลยทำให้แบบการวางแขนลงไป อาจจะรู้สึกว่ามันมีอะไรมาชนแขนเรามาเสียดสีกับแขนเราแทบจะตลอดเวลาเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นทุกแผ่นหรือเปล่า แต่ผมอะเป็นนะครับ อยากจะบอกทุกคนไว้เฉยเผื่อแบบไม่ชอบนะเอออาจจะต้องแบบหา Gaming Sleeve หรือปลอกแขนมาใส่ช่วยไว้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงเจ้าตัว Freefall SV Base Control Plus สีฟ้าสุดสวยตัวนี้กันบ้างนะครับ ผมจะเรียกมันว่า Freefall แล้วกันนะครับ เพราะว่าชื่อมันยาวเหลือเกินผมแบบพูดแล้วยังลิ้นพันอยู่เลย <laughs> เจ้าตัว Freefall ตัวนี้เนี่ยเป็นแผ่น 1 ใน 3 แผ่นนะ ที่ผมใช้งานเยอะที่สุดนะครับ ตัวแรกทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ Hayate Otsu Soft นะครับ ตัวที่ 2 ก็คือ Lamzu Energon เนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะก็คือ Freefall ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าผมได้มันมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ย ผมก็คงใช้งานมันเยอะมากกว่านี้เผลอๆอาจจะแซง Energon ก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน ที่อยากจะบอกว่าเป็นแผ่นที่ผมชอบมากๆนะครับเจ้าตัว Freefall ตัวนี้ ขนาดของเจ้าตัว Freefall นะครับจะอยู่ที่ 450คูณ450 นะครับแล้วก็มีความหนาอยู่ที่ 3มิลลิเมตรเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนมองที่สเปคของมันนะครับหรือว่ามองเผินๆเจ้าตัวแผ่นตัวนี้เนี่ยทุกคนก็อาจจะคิดว่ามันเหมือนแผ่นแบบไฮบริดทั่วไปเหมือน Hayate Otsu เหมือน Artisan Hien อะไรอย่างนี้ถูกไหมซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นแหละพื้นผิวมันคือ Artisan Hayate Otsu Artisan Hien อะไรจำพวกนั้นเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างกับเจ้าพวกนั้นเลยเนี่ยก็คือ นี่เป็นแผ่นแข็งนะครับแข็งขนาดไหนเป็นแข็งที่กดไม่ได้อะแล้วก็แข็งขนาดที่ผมเอาแผ่นตัวเนี้ยไปฟาดหัวคนก็อาจจะแตกได้นะครับ ยกตัวอย่างเนาะไม่ได้ทำจริงยกตัวอย่างนะครับเป็นแผ่นที่แข็งแทบจะเทียบเท่ากับแผ่นกระจกเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเพราะว่าไอ้เจ้าตัว SV base ของเขาเนี่ยมันเป็นแบบแข็งเป็นซิลิโคนแข็งนั่นเอง คือถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณจะสามารถกดเมาส์ลงไปบนตัวแผ่นตรงนี้ได้เนี่ยคุณไม่สามารถทำได้แน่ๆนะครับส่วนความสามารถในการยึดโต๊ะเนี่ยต้องบอกตรงๆว่ามันอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับ Custom IPU Base นะครับของ Vagabond เนาะหรือแม้แต่กระทั่ง Poron เนี่ยเจ้าตัวนี้ยังอยู่ห่างไกลเลยนะอย่างน้อยๆก็ในโต๊ะของผมนะครับมันแบบยังเอามือเลื่อนได้อยู่นะครับแต่มันก็ไม่ได้ถึงกับลื่นนะมันแค่ยังเลื่อนได้นะครับแค่ออกแรงนิดหน่อยแค่นั้นเองแต่ว่ามันจะมีทริคเล็กทริคน้อยอยู่นะครับอันนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นซิลิโคนเป็น Poron หรือว่าเจ้าตัว SV Base นะครับคือเพื่อนๆหยดน้ำนะไปตรงโต๊ะของเรานะครับไม่ต้องเยอะมากนะแล้วก็เอามือเนี่ย ลูบๆมาในบริเวณที่คุณจะวางแผ่นลงไปให้มันชื้นๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็วางแผ่นตัวนี้ลงไปเนี่ยแผ่นมันจะเหนียวเลยนะครับ มันจะติดแน่นเลยเนาะ ซึ่งถ้าเกิดยิ่งเป็นโพลอนอะไรอย่างนี้เนี่ย มันจะติดเป็นกาวเลยนะครับ เวลาดึงออกเนี่ยเสียงเหมือนกาวเหมือนดึงกาวออกเลยนะครับ ก็ลองไปใช้ดูได้เนาะสำหรับคนที่แบบลองใช้แล้วรู้สึกว่าฐานมันลื่นเกินไปก็ลองทำตามที่ผมบอกนะครับ ส่วนเรื่องของการเย็บขอบของแผ่นตัวนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะ มันเล็กแล้วมันก็อยู่ต่ำกว่า surface นะครับ การเลื่อนเมาส์ไปชนหรือว่าลากผ่านเนี่ยจะไม่รู้สึกถึงขั้นบันไดว่ามันจะมาชนแน่ๆ แต่ว่าในทางเว็บไซต์ของเขาเนี่ยเขาเขียนว่าไอ้ stitching ของเขานะครับมันถูกทำโดยมนุษย์นะครับ เขาไม่ได้ใช้เครื่องจักรเย็บนะ แต่จะเป็นแบบ handmade hand weaving เลยนะครับ ซึ่งในทาง visual เนี่ยหรือว่าในทางสายตาเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันสวยมากๆเลยนะ แต่มันมีข้อสังเกตอยู่ข้อหนึ่งนะครับ ด้วยความที่มันอาจจะไม่ถูกเครื่องจักรทำเนี่ย มือคนมันอาจจะไม่ได้แบบคงเส้นคงวาเท่าไหร่ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณเผลอไปบีบมันหรือเผลอไปแบบดึงเจ้าตัวขอบอะไรอย่างนี้เนี่ยมันจะมีความที่มันจะหลุดลุ่ยง่ายกว่าปกตินะครับ สังเกตของแผ่นตัวผมเนี่ยมันมีความลุ่ยนิดนึงแล้วนะ ระวังนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้แผ่นตัวนี้ระวังเรื่องของขอบมันให้ดีๆนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ แผ่นตัวนี้เนี่ยจะเป็นแผ่นแบบ uncoat ด้วยนะครับ สภาพอากาศไม่มีผลแน่นอนต่อความเร็วของแผ่นตัวนี้นะฮะ ซึ่งแผ่นตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นความแปลกใหม่สำหรับผมมากอยู่พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยใช้แผ่นไฮบริดที่เป็นจำพวกแผ่นแข็งขนาดนี้มาก่อนเนาะ เพราะว่าไฮบริดเนี่ยปกติแผ่นประเภทนี้มันจะมีความเร็วมากอยู่พอสมควรอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดยิ่งบวกกับแผ่นแข็งระดับนี้เนี่ยก็น่าจะยิ่งเร็วขึ้นไปอีกถูกไหม แต่ว่า คิดผิดแล้วนะ แผ่นตัวนี้เป็นแผ่นไฮบริดที่มีความ control มากอยู่พอสมควรเลยนะครับ ถ้าเทียบกันง่ายๆเนาะ มันเป็นพื้นผิวสัมผัสนะครับ หรือว่าความสากเนี่ยที่พอๆกันเลยนะครับกับ Hayate Otsu เนาะ แต่ว่าความเร็วเนี่ยมันจะอยู่ใกล้เคียงกับ Hien มากกว่านะครับ จะพูดได้ง่ายๆว่าเร็วกว่า Hayate Otsu นั่นแหละแต่ว่าในแง่ของแรงหยุดนะครับ แผ่นตัวนี้คุณสามารถหยุดได้แน่ๆนะ ผมการันตีทุกคนเลยว่าคุณสามารถ control เมาส์ของคุณเนี่ยบนแผ่นตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าความเร็วเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆ Hien เนาะ แต่ว่าแรงหยุดเนี่ยมันจะ copy Hayate Otsu มาเลยนะครับ คือมีแรงหยุดที่ดีมากๆนะครับ เพราะงั้นใครที่คิดว่าจะซื้อตัวนี้ไปแล้วกลัวคุมไม่อยู่ คุมได้แน่ๆนะ มันไม่ได้เร็วอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนไปดูในเว็บของทาง Freefall เขาเนี่ยเขาโฆษณาเจ้าแผ่นตัวนี้นะครับว่าเหมาะกับการเล่นเกมแบบ Apex Overwatch 2 นะครับ หรือว่า Call of Duty เนาะ ซึ่งไอเกม 3 เกมนี้น่ะมันเป็นเกม Base Tracking หมดเลยนะครับ มันจะไม่ได้เหมือนเกมช้าๆ อย่าง Valorant แล้วก็ CS เนาะ เพราะงั้นผมมองว่าแผ่นตัวนี้เนี่ยเขาถูกออกแบบมาเพื่อเกมเนี่ยไวๆนะครับ แต่ถามว่าคุณจะใช้ในเกมแบบ Valo ได้ไหม ผมก็ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ต้องการแรงหยุดที่เยอะมากๆ เวลาคุณกดเมาส์ลงไปเนี่ย มันแค่ทำไม่ได้แค่นั้นเอง แต่ถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้กดเมาส์แรงอยู่แล้ว คุณก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้เหมือน Hayate Otsu เลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงผมก็มองว่ามันเหมาะกับเกมเร็วๆมากกว่านะไอแผ่นจำพวกเร็วๆอย่างนี้เนี่ย ซึ่งถ้าเกิดว่าจะให้ผมเรียงความเร็วแผ่นจำพวกไฮบริดเท่าที่ผมได้ลองมานะครับแบบคร่าวๆเนาะก็อันดับ1นะครับจะเป็น Hien อันดับ 2 จะเป็น Odin Infinity นะครับ อันดับ 3 ก็คือตัวนี้เลย Freefall SV Base Control Plus นะครับ อันดับ 4 เนี่ยจะเป็น Hayate Otsu Soft Vagabond แล้วก็สุดท้ายก็คือ Venus Pro นะครับ Hien Infinity นะครับ แล้วก็เจ้าตัว Freefall ตัวนี้เนี่ยความเร็วเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ เร็วเหมือนกันเลยนะ แต่สิ่งที่ทำให้ Freefall เหนือกว่าไอ้2ตัวนั้นเนี่ยก็คือมันมีแรงหยุดที่มากกว่าเยอะนั่นเอง คือผมอยากจะพูดอย่างนี้แล้วกันว่า ถ้าคุณกำลังอยากจะใช้ Artisan Hien Odin Infinity หรือว่า Retro Gaming Gear Mercury หรือพวกแบบแผ่น Hybrid Speed อะไรพวกนี้เนี่ย ผมแนะนำเจ้าตัว Freefall SV Base มากกว่านะครับ มันเป็นแผ่นที่โดยรวมเนี่ยดีกว่ามากๆเลยนะ มันน้อยมากๆนะครับที่มันจะมีแผ่น Hybrid Speed ที่แบบมีความ control ที่เยอะขนาดนี้นะไอ้เรื่องของความแข็งของตัวแผ่นเนี่ยทุกคนปรับตัวได้ มันไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับในการแบบเล่นอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยผมพูดในฐานะที่ผมใช้แผ่นไฮบริดใช้แผ่น speed มาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ แล้วผมก็ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยแล้วกับแผ่นประเภทเร็วๆอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณใช้แผ่นตัวนี้ Freefall นะครับเป็นแผ่นแรกในชีวิตคุณเลย คุณก็รู้สึกว่าตัวนี้เร็วแน่ๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเคยผ่านแผ่นรองเมาส์มา และ say ว่า 2-3 ตัวมาแล้วเคยใช้แผ่นไฮบริดมาบ้างแล้วเนี่ย คุณต่อให้คุณใช้ตัวนี้ครั้งแรกคุณก็จะไม่รู้สึกเร็วเลยนะ ส่วนใครที่กำลังสงสัยนะครับว่า feet แบบต่างๆเนี่ยเล็กใหญ่กลางนะครับ มันใช้งานต่างกันไหมบนเจ้าแผ่น Freefall ตัวนี้นะครับ เท่าที่ผมได้ลองมาไม่ว่าจะเป็น feet เล็กของ Sonicake M2K หรือว่า feet กลางๆนะครับของ HTS หรือว่าใหญ่ไปเลยของSuperlight เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับบนแผ่นตัวนี้เนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรีวิว Vagabond เนาะแล้วก็เจ้าตัว Freefall ตัวนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยตัว Freefall นะเป็นแผ่นที่ refreshing มาก ๆ เลยนะ คือมันแบบสนุกในการใช้งานอะเพราะว่าตลาด gaming mousepad อะไรพวกนี้ช่วงหลังๆมา มันก็เป็นสิ่งเดิมๆอะซึ่งส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้ว้าว ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากเท่าไหร่แล้วนะครับ แต่พอมันเป็นเจ้าตัวนี้เป็นไฮบริดที่แบบเป็นแผ่นแข็งเงี้ย ประสบการณ์การใช้งานมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่เนาะสำหรับผม แล้วผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นของทุกคนด้วยนะครับ แล้วผมก็ชอบมันมากๆเลย มันแบบอยู่บนโต๊ะผมนานมาก ผมได้มันมาเนี่ยผมใช้ติดต่อกันแบบ 2-3 อาทิตย์แบบไม่เอาออกเลยนะครับ ผมชอบมันแบบ จริงๆอ่ะผมแนะนำอยากให้ทุกคนได้ลองนะครับ สรุปง่ายๆนะของเจ้าตัว Freefall นะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ความเร็วของ Hien นะครับ แต่ยังคงไว้เรื่องของ stopping power หรือว่าแรงหยุดของ Hayate Otsu เนี่ย Freefall ก็เป็นตัวเลือกของคุณเลย มันอยู่ตรงกลางระหว่าง Hien แล้วก็ Hayate Otsu นะครับ ส่วนเจ้าตัว Vagabond เนี่ยผมมองว่าไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นมากสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ มันก็คือแผ่นโคลนของ Hayate Otsu นั่นแหละ มันก็ทำงานของมันได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นแผ่นอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าทำออกมาได้ overall นะครับ ได้ดีมากๆเนาะ ไม่รู้จะติอะไรตรงไหน ยกเว้นไอ้เรื่องของขอบด้านล่างของตัวมันที่มันทำแขนผมคันๆนะเนาะ ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยเหมือน Hayate Otsu ทุกอย่างคุณสามารถใช้งานมันทดแทนได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับ ใครสนใจตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ย ผมแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ทางด้านล่างนะครับ จากทางร้าน Mouse Innovation เนาะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม เป็นอะไรก็รอติดตามได้นะครับ ไว้เจอกัน